อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ หลายคนอยากจะหาไอศครีมนะคะ หรือไม่ก็น้ำเย็นหวานๆชื่นใจมาดื่มคลายร้อนกันใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่ใช่แค่คนเท่านั้นค่ะ เจ้าสุนัขแสนรู้นั้นก็อยากจะหาอะไรมาดับร้อนเหมือนกันนะคะ เราจะพาไปดูความน่ารักของเจ้าตูบเหล่านี้กันค่ะ ที่กรุงเม็กซิโกซิตี้เมืองหลวงของประเทศเม็กซิโกนะคะ บรรดาสุนัขเนี่ยต่างพากันเพลิดเพลินไปกับไอศครีมเย็นๆที่ทำขึ้นมาสำหรับสัตว์โดยเฉพาะ เพราะที่นี่มีร้านไอศครีมเพื่อเอาใจสุนัขค่ะมาริซิโอ
Te permiten entrar al negocio con tu mascota, pero no hay un negocio para tu mascota.
มันตายาเจ้าของ ร้านและผู้คิดค้นไอศ ครีมนี้ตั้งชื่อไอศครีม ว่า Heladoc หรือแปลว่า
Entonces, si yo tengo una heladería, pues lo ideal era tener un producto pensado para que ellos también lo pudieran consumir.
ไอศครีมสุนัข ซึ่งก็ เป็นการนำเอาคำ ว่า helado นะคะ ในภาษาสเปนที่
Entonces, de ahí es que surgió la idea de crear
แปลว่าไอศครีมมา ผสม กับคำว่า
Heladoc, que es un producto que puede consumir cualquiera,
dog ในภาษาอังกฤษที่แปลว่าสุนัขนั่นเอง
pero principalmente pues, a los, a los
ค่ะ แม้ไอศครีมของมาริซิโอจะออกแบบมาเพื่อสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะด้วยการใช้ส่วนผสมที่ช่วยระบบการย่อยของสัตว์ แต่ก็ปลอดภัยสำหรับคนด้วยนะคะ โดยในไอศครีมเนี่ยทำจากโยเกิร์ตธรรมชาติและแลคโตบาซิลัสซึ่งช่วยในการย่อยอาหาร ขณะที่ไอศครีมทั่วไปอาจจะทำให้เกิดการปวดท้อง และสุนัขอาจจะมีอาการท้องเสียได้บรรดาเจ้าของสุนัขต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าเหล่าสัตว์
Vengo para consentir a un perrito, porque creo que todos los días darles croqueta o alimento para perro es muy fastidioso para ellos
เลี้ยงต่างก็ ชอบไอศครีมที่ร้านนี้ และพวกมันก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้ มาร้านไอศครีมแห่ง นี้
y que conozcan o que tengan un sabor diferente en su paladar creo que es algo bueno para ellos, darles una,
ขณะเดียวกันเจ้าของ สุนัขก็ได้กินไอศครีม อร่อยๆไปด้วยเพราะที่ร้านก็ มีไอศครีมสำหรับ
una consentida de vez en cuando.
คนขายด้วยเหมือนกัน มีไอศครีมสำหรับเจ้าตูบที่ทั้งอร่อยและสะอาดทานแล้วไม่ทำให้ท้องเสียแบบนี้ ก็ทำให้บรรดาเจ้าของสุนัขมีความสุขไปด้วยเวลาเห็นสุนัขของพวก
Primero nos ayuda a todos a socializar.
เขามีรอยยิ้มและเสียง หัวเราะแบบนี้ล่ะค่ะ
Tener un perro siempre es una responsabilidad invertida.
การคิดค้นสูตรไอศครีมสำหรับสุนัขจำเป็นต้องพิถีพิถันมากเป็นพิเศษนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นอันตรายต่อสุขภาพของบรรดาเจ้าตูบ เพราะไม่น่าเชื่อว่าอาหารบางชนิดที่คนเรารับประทานกันเป็นประจำทุกวัน และมีประโยชน์สำหรับเรา กลับมีอันตรายร้ายแรงสำหรับสุนัข อย่างเช่นช็อกโกแลต เพราะเป็นตัวเร่งกระตุ้นให้หัวใจเต้นเร็วและไม่ปกติ อาจทำให้น้องหมาที่เรารักหัวใจวายได้สำหรับไอศครีมเจลาโต้สูตรพิเศษสำหรับสุนัขก็ได้ถูกคิดค้นขึ้นครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยโรเบโต โลบราโน ซึ่งเป็นทั้งอาจารย์มหาวิทยาลัย และนักทำไอศครีม ที่เมืองโบโลญญาประเทศอิตาลี ซึ่งเขาต้องลองผิดลองถูกหลายครั้ง ถึงจะได้ไอศครีมสูตรพิเศษที่ไม่เป็นอันตรายต่อสุนัข ไม่ใส่ทั้งนมและน้ำตาล ดีต่อสุขภาพทั้งคนทั้งสุนัขอีกด้วย ไม่ใช่แค่ไอศครีมหรือว่าอาหารสำหรับสุนัขเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเหล่าคนรักสัตว์นั้นก็มีเพิ่มมากขึ้นนะคะ จนทำให้นักธุรกิจหลายคนหันมาจับตลาดสุนัขโดยเฉพาะนะคะ อย่างเช่นบรรดาแฟชั่น รับหน้าร้อนหน้าหนาวหรือหน้าฝนของเจ้าตูบก็ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยละค่ะ